สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเลขวิ่งบน ประจำงวดที่ 2 มกราคม 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดูเลขวิ่งบนนะคะอาจารย์จะวางเลขวิ่งบนด้วยกันทั้งหมด2สูตร เริ่มดูสูตรที่2ก่อนนะคะ สูตรเลขวิ่งบนนะสำหรับสูตรที่2จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกร้อยบนบวก10บนคูณด้วย2มีค่าเท่ากับ x บวก1เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก696อาจารย์เปิดใบตรวจมาที่696งวดนี้นะออก696ย้อนไป1งวดใช้งวดที่ออก978ข้างล่างออก77มาเป็นตัวคำนวณสูตร เราใช้ส่วนไหนบ้างของตัวสูตรอาจารย์จะดูฝั่งซ้ายมือให้ ตัวแรกเลยนะคะคือหมื่นเลข7บวก1,600ร้อยบน9 10บน7 2เป็น14เราจะเอาทั้งหมดนี้บวกกัน6กับ4เป็น10 7กับ9ก็เป็น16ได้ที่เลข6ออก696ต่อไปสูตรที่2งวดที่2งวดที่2ของสูตรที่2หมื่น เลข5หลักพันเลข9ร้อยบนเลข6 10บน9 2เป็น18ทำการบวกกัน5กับ6เป็น11 1กับ9เป็น10เหลือเลข8ตัวนี้ยกมาเลย ออก8 9 8ต่อไปงวดที่3ของสูตรที่2ตัวแรกหลักหมื่นเลข4หลักพันเลข5ร้อยบนเลข8 10บนเลข9คูณ2เป็น18 8กับ8เป็น16 6กับ4เป็น10หมดไปแล้วเหลือเลข5ยกมา ออก1 4 5เลข5ร้อยหน่วยร้อยหน่วยหน่วย ยังเข้าอยู่ ขยับขึ้นไปคำนวณงวดที่4สูตรที่2เปิดใบตรวจมาที่1 4 5หลักหมื่นเลข5 1,800ร้อยบน1 10บน4 4คูณ2เป็น8 8 1 8 8 2 16เป็น17 7กับ5ก็เป็น12คำนวณมาได้ที่เลข2ออก2 5 2ร้อยหน่วยอีกแล้ว ต่อไปนะคำนวณเป็นงวดที่5ของสูตรที่2หมื่นเปิดไปตรวจมา2 5 2หลักหมื่นเลข6 1,001ร้อยบน2 10บน5 2เป็น10ทำการบวกกัน6กับ2เป็น8บวก1เป็น9 0ไม่มีค่าตัดออกไปเลข9 8 9 5อ้าวสรุปแล้วร้อยมี10มีหน่วยมีมี110หน่วยเลยตัวเดียว ร้อยมี หน่วยได้ ร้อยมีหน่วยมี หน่วยมี ร้อยหน่วย อ้าว หน่วยจับจริงหน่วยมาดีนะแต่ว่าพอมางวดนี้มาเป็น10โอกาสจะมาเป็น หน่วยก็ได้ หรือว่าเป็นร้อยก็ได้ถ้าทะแยงมานี่หรือว่าแต่ทะแยงมานี่ ดูตัวเลขก่อนเนาะ หรือจะเป็น10ก็ได้ มาหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูไปอีกทีก่อน คาดการไม่ค่อยจะถูกนะเดี๋ยวลองดูก่อน คำนวณนะงวดนี้ เปิดใบตรวจมาที่895มาดูหลักหมื่น พันแล้วก็ร้อยบน หมื่น หก พันสามร้อยบน8 6 3 8 6 3 8ต่อไป10บนก็เลข9ตัวนี้แหละ9คูณ2เป็น18 8 1 8 8 2 16 6กับ6เป็น12 2กับ3เป็น5คำนวณมาได้ที่เลข5ชอบก็นำไปใช้นะไม่ชอบก็มองผ่านๆไป เดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2ต่อ รอผลเลย มาได้110หน่วย มาได้ทุกหลักทุกล็อก อาจารย์จะลดหน้าจอให้แคป6งวดนี้ไว้ก่อน ประมาณนี้1 2 3ผ่าน ต่อไปเรามาดูสูตรที่2เมื่อกี้เราคำนวณสูตรที่2เนาะนี่เรามาดูสูตรที่1ไปอีกนิดหนึ่ง จะได้เห็นตัวโตๆประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นสูตรที่1นะแฮชแท็ก1นะคะสูตรวิ่งบน ของ2มกราคม69เรามาดูใช้แสนบวกหน่วยบนบวก3คงที่มีค่าเท่ากับ x ตัวเดียวเหมือนกันเลย สูตรนี้อย่าลืมนะคะเราจะต้องบวก3ค่อยๆทำไป เปิดใบตรวจมาที่646นะ งวดนี้646เพราะฉะนั้นเราจะย้อนไป1งวดใช้งวดที่ออก356ข้างล่างออก31ตามนี้เลยเดี๋ยวดูฝั่งซ้ายมือให้ ตัวแรกแสน 5หน่วยบน6 3คงที่อาจารย์ขอใส่เลข3ทุกงวดไปก่อนแล้วกัน ไม่ต้องหยิบมาอีก ประมาณนี้ก่อน5กับ6เป็น11 1กับ3เป็น4ออก6 4 6สูตรที่1นี้จะเดินยาวกว่าสูตรที่2ถึง2งวดด้วยกัน นี่แหละ สูตรระยะสั้นชนิดเผาขนเลยนะคะ มาก็มาไม่มาก็คือหลุดนั่นแหละ6 4 6แสน0หน่วยบน6บวก3คงที่ก็เป็น9ได้เลข9ออก9 7 8หน่วย10แล้ว100แล้ว ต่อไปงวดที่3งวดที่3จะมีสูตรที่2แนบมาให้นะคะอันนี้คือ แฮชแท็ก2ที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ เจอกับแฮชแท็ก1นะก็คือสูตร1สูตร2ดูงวดที่3เลยหลักแสน8หน่วยบน8แล้วก็3คงที่8 8เป็น16 6กับ3เป็น9ได้เลข9ตะกี้สูตรที่2ได้เลข6 2สูตรได้3ตัวเลยเพราะมันเป็นหวยหามเนาะ เอา9ไปก่อน แล้วก็สีเหลืองแล้วกันเนาะเลข6นี่เอาแบบนี้แล้วกัน นี่ค่ะ ต่อมางวดที่4สูตรที่เรากำลังเรียนนี่ก็คือแสน 0หน่วยบน6บวก3คงที่เป็น9 8 9 8ได้เลข9สูตรที่ได้เลข8สีส้มไปก่อนเลยเลข9สูตรที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เลข8นี่ได้3 2สูตร3ตัวเลย8 9 8ต่อไปคำนวณงวดที่5อาจารย์เปิด8 9 8ก่อนแสน3หน่วยบน8กับ3คงที่เป็น6 6กับ8ก็เป็น14 1 4 5อ้าว4จะใส่ผิดใส่ถูกนะ แล้วก็ สูตรที่2นี้ได้เลข5อ้าวถ้าไม่เหมือนกันก็จับคู่เลยเนาะ สีเหลือง โอเค ต่อมางวดที่6เปิดใบตรวจมา1 4 5หลักแสนเลข4หน่วยบนเลข5 3คงที่เป็น8เป็น12ได้เลข2ออก252สูตรนี้ก็ได้เลข2เหมือนกันอ่ะแบ่งกันคนละตัวแล้วกัน2อยู่หลักไหนก็ได้ ตัวชนเนาะ2ฝั่งนี้ก็2อ่ะเอาใกล้ๆกันเนี่ยคนละตัวแยกกัน2 5 2คำนวณต่อไปเป็นงวดที่7เปิดใบตรวจมา2 5 2ดูหลักแสนเลข4หน่วยบนเลข2 3คงที่เป็น5เป็น9บวกกันทั้งหมดได้9ออก8 9 5ถ้า8 9 4ก็รวยเลยเนาะ8 9 5 5เนี่ยมันไปติดตัวดับของอาจารย์นะครบ3ตัวบนนะระยะหลายงวดอยู่เลข5แต่ว่ามันตัดออกไปแล้วมันจะเป็น705เนาะเลข5ถูกตัดไปในสูตรชนะจนหรือไม่นะคะก็จะเหลือเลข8ตัวเดียวเลยเน่งๆเลยอาจารย์ก็เลยวิ่งไปที่8แต่เลข9อาจารย์ก็ให้วิ่งนะมันมีตัวที่ทำให้เราต้องวิ่ง4กับ9ใช่ไหม4กับ9มาตัวหนึ่งงวดเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมี2ตัวมาตัวหนึ่งคือ9กับ4นี่แหละอาจารย์ก็ไม่ทราบจะเลือกตัวไหนก็เอา2ตัวนี้แล้วก็ตัวอันเนี้ยของชนะจนมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะก็จะเหลือเลข8นี่แหละมาด้วยกันได้ก็เลยจัดเป็น4 8 9เพราะหลักหน่วยเป็นเลข9แต่ว่ามันยังมาอยู่นะแต่มันย้ายมาอยู่หลัก10นะถูกวิ่งตัวเดียวตัวเนี้ยยังไม่ได้คำนวณเลยนะว่าจะได้เลขอะไรเนาะตัวเนี้ยอาจจะมาอีกก็ได้นะเพราะมันย้ายหลักอยู่นะคะเนี่ยให้วิ่งไปก็เข้ามาถึง2ตัวนี้เลยเข้ามา8กับ9นะฝั่งนี้เนาะเลข9ที่เรากำลังเรียนอยู่นี่แล้วทางนี้ก็9เหมือนกันโอเคไปชนกับตัวนี้เดี๋ยววันนี้จะลองเขียนให้ดูแต่ตัวนี้ยังไม่ได้หานะว่าตัวนี้ได้เลขอะไรเนาะยังไม่ได้หาอาจารย์ยังจำไม่ได้เลยว่าของอะไรชนะจนหรือเปล่านะเรียนหลายสูตรทำหลายสูตรมากไปนะก็มีสับสนบ้างนะแต่ว่าสูตรอาจารย์ส่วนใหญ่จะเดินดีนะคนไหนจับเก่งๆอ่ะถูกบ่อยเลยแหละอ่ะตอนนี้เรามาดูงวดที่8 เอาวิ่งบนไปนะ วิ่งล่างอาจารย์ก็ให้ไปแล้วนะวิ่งล่างหน้าตามเลยนะเพราะว่า เลข4เลข5มัน number no ใช่ไหมก็เหลือตัวเดียวเน่งๆไปเลยเนาะ อ่ะมาดูบนเปิดใบตรวจมาก่อน หลักแสนกับหลักหน่วยบนที่เราจะใช้ แสน7กับ5 7กับ5นะแสน7แสน7หน่วยบน5แล้วก็3คงที่เป็น2กับ3เป็น5เนาะได้เลข5ชัวร์เลยเนาะอาจารย์คิดว่างวดนี้เราน่าจะมี5เป็นตัวยืนนะ ของบนเนาะ5รอผล ฝั่งนี้ก็ที่คำนวณมาเมื่อสักครู่นี้นะ5อ้าว9กับ9ยังมานะ2กับ2ก็มาเนาะนี่9กับ9ก็มา5กับ5เลยเอาถ้าเป็นคนละตัวก็ดีเราได้2ตัวเลยแล้วรู้10ชุดเลยเนาะ วัดกันไปเลยนะ10ชุดอันนี้มันได้ตัวเดียวก็เอาอย่างดีนะเรามีตัวยืนแล้วนะ คือ เลข5เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็วิ่งไปเลยเนาะ5วิ่ง หยิบอะไรมาก็ผิดนะหยิบปากกามาวิ่งนะ วิ่งบนแล้วกันเอาละ เลข5แล้วก็ใครจำได้มั้งว่าเราคำนวณสูตรวิ่งบนล่างนะงวดนี้สลับมาเป็นบนนะก็ได้เลข5เหมือนกันเนาะ ก็ได้เลข5เหมือนกันนะจำได้อยู่เลข5อ้าว5น่าสนใจเลยได้1ตัวแล้ว เหลืออีก2ตัวเอาตัวไหนดีหนอเนาะ แล้วก็โต๊ะตรงไป ไม่ต้องหวัง3ตัวบนตรงๆหรอกเอา3ตัวโต๊ะหรือว่า2ตัวท้ายบนก็ยังดี2ตัวบนก็ได้นะนี่ตามนี้ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ตรงนี้ดูซิเป็นอะไร อ่ะตรงนี้ก็คือ มีดีเนาะ แล้วก็คู่โต๊ดนะคู่โต๊ด ไม่ได้เขียนอะไรตรงนี้แล้วเนาะเดี๋ยวลบตรงนี้ออก เอาปากกาไปเลย เอาแค่2งวดนี่แหละมันเข้าทุกงวดอะ หรือจะให้ไล่ให้หมด เอาแค่2งวดพอ เอา2งวดนะ ขึ้นข้างบนมันเข้าหมดเลยแหละ เข้าดีเลย หรือจะลองทำดูมันจะเป็นแบบไหนวะเดี๋ยว ดูก่อนนะ อยู่หน้าโอ้ใกล้ๆกันนะทำได้ไม่เป็นไร ตรง696เราเอาตรงนี้แล้วกันที่มี3ตัว เอาตั้งแต่ตรงนี้เลย เวลาพอมีอยู่ละ696อยู่ไหนล่ะ613894 61 38 94 2794 27 94 72ไหนๆก็จะใส่ให้หมดแล้วข้างบนอะไรอ่ะ6 9 4 7 2โอเค สำหรับคนที่ไม่ได้ดูทุกคลิปนะ อันนี้เกิดจากการบวก5เนาะ เข้ามาที่4เข้ามาที่เลข7นี่นะ เข้ามาที่เลข6อันนี้ได้8เอาสีส้มนี่แหละ สีนำโชคของอาจารย์สีส้ม นะมันเข้าอยู่นะ อันนี้เราก็มาดูตรงนี้ต่อขยับไปเลยเดี๋ยวลดหน้าจอทิ้งจะเห็นทั้งหมด4 2 9 4 2 9 4 2 9โอเคนะ ที่เขียนไว้ให้เมื่อกี้นี่ด้วยดินสอลบออกไปเป็นปากกาไปเลยนะนี่แหละ7กับ2มันไม่ชนนะคะท่านผู้ชมเราได้คู่ละ ฝั่งนี้วิ่ง5คู่โต๊ดก็5 7 5 2อ้าว ใครจะไปเสี่ยงเป็นคู่ท้ายเลยก็ได้เนาะ5 7 7 5 5 2 2 5ถ้าเป็นคู่ท้ายกลับตัวด้วยนะ ไม่ได้มาตรงๆแบบนี้นะ กลับตัวด้วย อันนี้ทำไปก่อนแล้วรู้กันไปก่อน ว่าประมาณนี้นะ เราก็ได้ตัวเลขแล้ว2ตัวโต๊ดนะ โต๊ดเขียนไว้ก่อน 2ชุดนะ5 7 5 2 5 7 5 2มันจะมีสลับบนล่าง สลับบนล่าง งวดนี้จะเป็นแนวทางของเลข5น่าจะอยู่ที่ บน มันเป็นอยู่ทางฝั่งบนนะ ถ้าเลขมันอยู่ บนล่างแล้วงวดนี้มาบนแสดงว่ามันอยู่เล่มนี้ ครั้งที่แล้วอาจารย์คิดว่ามันอยู่ล่างอาจารย์ก็ไปทำที่ล่างให้ เดี๋ยวดูให้5ล่างเนาะแล้วก็7อ้าว งวดไหนเนี่ยแป๊บหนึ่ง อันนี้ล่างบนอันนี้บน5ตรงนี้นะ5 2นี่ตัวนี้เลข5ต้องสลับของงวดนี้เป็นล่างนะ งวดนี้ก็ได้เป็นเลข2 5 2ได้เลข5เนี่ย นี่ อันนี้5มันก็ไปบนด้วยแหละแต่ว่าตามหลักมันอยู่ล่างเนี่ยเพราะมันออก5 2ให้เป็นอยู่ล่าง แล้วมาอีกงวดหนึ่งก็ต้องมาสลับมาเป็น8 9 8ได้เลข8อ่ะงวดนี้ เขียนให้หมดเลยเลข8แล้วก็6อยู่ล่างคราวนี้ก็7มันต้องสลับงวดนะก็เป็นเลข7ส่วนอันบนส่วนงวดนี้มันจะเป็นของล่างงวดนี้มันจะเป็นของเลขล่างไม่เกี่ยวกับบนอันนี้7 7ก็อยู่ตัวนี้ อาจารย์ใส่เป็นสีชมพูไปเลย7อันนี้บนล่างนะ7แล้วก็8 8ก็คือตัวนี้นี่8เนี่ยเห็นไหมเลข8ต่อมาก็ ไปอยู่ล่างแล้วก็มาบน5 5ก็ตัวนี้เลย5โอ้ได้3ตัวเลยเนี่ย อันนี้ยังดีนะมันซ้ำๆกันเนาะ มันซ้ำๆกันก็วิ่งได้เลยนะเนี่ยแล้วก็เว้นมาอันนี้เป็นของล่างแล้วก็มางวดนี้เป็นของบนมันจะงวดเว้นงวดก็คือเลข5เพราะฉะนั้นก็วิ่ง5เลยนะโอเค สัมพันธ์กันแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะ ทำให้มันเรียบร้อยก่อนลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้ ประมาณไหนเนี่ย นี่แหละ สูตรวิ่งบนนะมีทั้งหมดด้วยกัน3สูตรเลยสูตรที่1นะคะ5สูตรที่2 5แล้วก็สูตรบนล่างจังหวะบนนะคะก็คือ5เนี่ย5 5 5เลยวิ่ง5นะคะแล้วก็จับเป็น5 7กับ5 2กับสูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะคะหลายงวดแล้วนะไม่ได้มีแค่นี้นะมันจะขึ้นไปข้างบนอีกแต่ว่าอาจารย์ตัดมาให้เท่ากับเลขวิ่งนี่ตามนี้เลย ก็คือเอาทั้ง2ตัวหรือทั้ง7ทั้ง2นี่ก็เป็น5 7 5 2คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ